บันทึกไทยเบฟหน้านี้ กิจกรรมคลีนจิตคลีนใจกับจิตอาสา ผู้ที่มีจิตสาธารณะเพื่อส่วนรวม นอกจากจะได้ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมแล้ว ยังเป็นเหมือนกับการได้ขัดเกลาจิตใจให้ใสสะอาด และสร้างสังคมให้น่าอยู่ด้วย อีกฟากฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง บรรดาพนักงานในเครือไทยเบฟ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ กำลังขมักเขม้น ช่วยกันทำความสะอาดพระปราง และบริเวณวัดโดยรอบ เป็นการช่วยรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ ให้คงอยู่สืบจนชั่วลูกหลานต่อไป
กิจกรรมวันนี้ ชื่อว่ากิจกรรมจิตอาสาคลีนจิตคลีนใจนะครับที่เรารับสมัครจิตอาสาของชาวไทยเบฟให้มาช่วยกันคลีนวัดนะครับรวมทั้งเราทำร่วมกับชุมชนรอบๆบริเวณวัดด้วยนะครับ
นอกจากนี้ภายในวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ได้จัดนิทรรศการพระมหากษัตริย์ วัดและชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระราชกรณียกิจที่สำคัญ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้านพระพุทธศาสนาและศาสนสถาน รวมทั้งภาพประวัติศาสตร์โบราณที่หาชมได้ยาก และยังมีอาจารย์ นักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภามาร่วมเป็นจิตอาสาช่วยกันสเก็ตภาพวาดรูปเหมือนจริงให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการเป็นจิตอาสาอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน